ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเลเซอร์ตัว เอช พี ตัวนี้อยู่นะครับ พี หนึ่งศูนย์สอง หรือแม้กระทั่งตัว Canon แอล บี พี นะครับตระกูลต่างๆนะ หกศูนย์สามศูนย์ นะครับจะบอกว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆเคยสังเกตบ้างไหมว่าเราใช้หมึกมันเนี่ยเราไม่รู้ว่าหมึกมันจะหมดเมื่อไหร่ใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปนะครับสาธิตวิธีการ print status หมึกเพื่อนๆนะว่าตัวนี้เนี่ยมันเช็คหมึกยังไงนะเช็คเลเวลยังไงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วติดตั้งไปวันที่เท่าไหร่นะครับโอเคเราไปดูคลิปกันเลย
วิธีการให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Control Panel นะครับ หา Device and Printer หา Driver เครื่อง Printer ที่เราติดตั้งไว้นะ คลิกขวาเลือก Printing Preference ในหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีคำว่าบริการ ให้เพื่อนๆลงหาหัวข้อพิมพ์หน้าข้อมูลนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันในการพิมพ์ของเครื่องปรินเตอร์ทั้งหมดเลย หาคำว่าสถานะอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ปริ้น
เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถทราบถึงนะครับ status หมึกนะว่าเอ่อมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ติดตั้งไปวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วใช้วันณปัจจุบันวันที่เท่าไหร่รวมไปถึงการสั่งปริ้นไปแล้วจำนวนกี่แผ่นนะครับผมก็ด้วยความที่ว่าตัวตลับหมึกตัวนี้ เอ่อมันมีชิปตัวนะครับชิปในตัวนะครับซึ่งชิปตัวนี้มันจะบันทึกข้อมูลนะครับแล้วก็รับส่งผ่านตัว driver ของเครื่องปรินเตอร์นะด้วยความที่ว่าตัวเครื่องเขาไม่มีหน้าจอนะครับสามารถ setup ผ่านได้ที่ driver ได้เลยนะครับ ใครที่สนใจตลับหมึกตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ